เท่าที่มองดูก็พบว่า ถ้าสมมุติว่าคนที่เขาบริหารจัดการเงินเขาเนี่ยได้นะครับนั่นคือได้เงินมาสมมติเงินเดือน 40,000 ได้มา 20,000 เก็บไว้ก่อน
ครับ
ไม่ใช้อีก 20,000 ก็เก็บไว้ทีหลังแล้วก็ค่อยมารวมกันก็โอเค
ก็วิถีชีวิตก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ก็เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงแต่ทีนี้สำหรับคนที่เขาอาจจะบริหารการเงินเขาไม่ได้ หรือใจอ่อน นะครับมีหนี้สินด้วย ธรรมดาแล้วเขาสามารถบริหารหนี้สินเขาจ่ายตอนสิ้นเดือนได้พอดีพอดี แต่เมื่อให้เงินเขามาใช้ก่อนหนึ่งรอบเนี่ย ถ้าเขาไม่สามารถควบคุมจิตตัวเองได้ไม่ควบคุมใจตัวเองได้เขาก็เอาเงินไปใช้ก่อน แล้ว
พอถึงปลายเดือน
พอปลายเดือนไม่มีใช้หนี้ มันก็กลายเป็น สร้างหนี้ขึ้นมาใหม่ เพราะต้องไปกู้มาเพื่อที่จะมาจ่ายหนี้ตอนปลายเดือนซึ่งที่จริงไม่ควรต้องกู้แต่เนื่องจากรัฐบอกเอาเงินไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเกิดปัญหาต่อไปในอนาคตนะครับ เอาสมมติผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับเจ้าที่การเงินผมก็ต้องทำงาน2 ครั้งแล้ว ก็ต้องทำงานอย่าง
กลางเดือนทีนึงปลายเดือนทีนึง
กลางเดือนใช่ครับแล้วก็ยังจะต้อง ดูว่าใครจะเอากลางเดือนใครจะเอา2 ครั้งใครจะเอาครั้งเดียวมันไม่ใช่งานง่ายนะครับถ้าหน่วยงานที่มีคนเยอะๆมีเจ้าที่เยอะเนี่ยเขาเหนื่อยมากเลยนะฮะแล้วต้องทำทุกเดือนทุกครึ่งเดือนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ รวมถึงส่วนราชการต้นสังกัดรวมถึงกรมบัญชีกลางจู่ๆก็ไปเพิ่มภาระให้กับ ราชการแทนที่จะทำงาน ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในด้านอื่นมากกว่าก็ต้องมาทุ่มเทกันตรงนี้นะครับผมคิดว่ามัน ที่สำคัญคือผมก็ยังไม่ได้ยินข้าราชการเขาต้องการแบบนี้ <laughs> ไม่เคยได้ยินเลยครับ
คือถึงแม้ว่าจะเปิดให้เลือกก็ได้ก็ตามเนี่ยแต่ดร.ณัฐชัยคิดว่าผลที่มันจะคือเทียบกับความคุ้มค่าที่บรรดาภาระงานจะต้องไปตกอยู่กับคนส่วนต่างๆที่จะต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องบัญชีเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายถูกไหม
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าจะให้เลือกแล้วก็ตามเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับเพิ่มงานเปล่าๆ ผมไม่รู้ว่าส่วนราชการบอกไปหรือเปล่าว่ามีหน่วยงานบอกว่าอยากจะได้2 ครั้ง ก็เปิดเผยมาเลยหน่วยงานไหนที่เขาเสนอแล้วนายกรัฐมนตรีว่าหน่วยงานไหนอยากใครจะได้รู้ว่า
คืออยากจะรู้ต้นเรื่องอ่ะ
มันมาจากความจริงหรือมาจากอารมณ์ของคนบางคนที่คิดอะไรก็อย่างนี้หรือมันมาจาก ท่านนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลที่อยากจะช่วยจริงแต่อาจจะมองอีกแบบหนึ่งหรือ มีวัตถุประสงค์แฝงนั่นก็คือไม่ได้แฝงทางไม่ดีนะฮะคืออยากจะให้เศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันโฟลว์ไป ก็ ก็ได้แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วต้องการอะไรกันแน่
มัน
อยากรู้
ฟังดูคลุมเครือ
แต่ไม่อยากให้มาพูดว่าแก้ปัญหาหนี้สินข้าราชการเพราะมันไม่ใช่
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ